ใครติดหิ้งพระแบบนี้ ระวังนะจะซวยข้ามปี รีบแก้ด่วน เป็นสิ่งที่สำคัญที่หลายคนมองข้าม ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้กระผมจะพามาดูหกข้อห้ามในการติดตั้งหิ้งพระ เราควรติดตั้งอย่างไหน จึงไม่ผิดที่ผิดทาง จะได้ไม่ต้องซวยข้ามปีกันนะครับ สำหรับหิ้งพระนั้น เชื่อว่าทุกๆบ้านย่อมมีกันอย่างแน่นอน แต่ก็มักจะเกิดปัญหาในเรื่องของการจัดวาง โดยเฉพาะท่านที่อยู่คอนโด หรือห้องเช่า หรือเป็นบ้านที่มีพื้นที่จำกัด ส่วนใหญ่แล้วก็จะเลือกเป็นหิ้งพระแบบติดผนัง ซึ่งมีขนาดเล็ก และไม่ต้องใช้พื้นที่ในการจัดวาง แต่ปัญหาก็คือว่าไม่รู้จะติดตรงไหน วันนี้ทางเราก็มีคำตอบมาให้แล้วนะครับ ซึ่งการติดตั้งหิ้งพระภายในบ้านนั้น น่าจะเป็นสิ่งที่ชาวพุทธทุกคน มีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่ทว่าในปัจจุบัน หลายคนมักละเลยในการจัดห้องพระ อย่างเช่นในบางบ้าน ได้ใช้ห้องพระมาเป็นห้องเก็บของ ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมเท่าไหร่นัก และการจัดห้องพระก็ไม่ใช่แค่การตั้งที่บูชาพระเพียงอย่างเดียว แต่เจ้าของบ้านนั้นควรคำนึงถึงตำแหน่งและขนาดของห้องพระด้วย เพื่อให้สมาชิกภายในบ้านสามารถใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เพื่อให้จิตใจผ่องใสและสงบนิ่งอย่างแท้จริง และนอกจากการเลือกตำแหน่งของห้องพระภายในบ้านแล้ว การจัดวางสิ่งของภายในห้องพระยังสามารถใช้หลักของฮวงจุ้ยเพื่อเสริมให้บ้านที่อยู่อาศัยมีความสงบ ร่มเย็น รวมไปถึงเจ้าบ้านอาจได้รับโชคลาภด้วย หรือได้พบแต่สิ่งดีๆ เอาล่ะ เรามาดูหกข้อห้ามการตั้งหิ้งพระที่ใครเผลอได้ทำไปแล้ว อาจส่งผลให้ซวยข้ามปีกันเลยนะครับ หนึ่ง การติดตั้งหิ้งพระต่ำกว่าศีรษะ ตามหลักฮวงจุ้ยนั้น หากหิ้งพระต่ำกว่าศีรษะ จะส่งผลทำให้ผู้อยู่อาศัยไม่เจริญก้าวหน้า หน้าที่การงานก็เติบโตช้า สอง ติดหิ้งพระผนังเดียวกันกับห้องน้ำ โดยตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ห้องน้ำถือเป็นธาตุน้ำ และหิ้งพระถือเป็นธาตุไฟ ซึ่งไม่ควรอยู่ไกล หรือใช้ผนังเดียวกันนะครับ เพราะจะทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเสื่อมลง เนื่องจากถูกพลังของธาตุน้ำบั่นทอน อีกทั้งยังส่งผลในเรื่องของเงินทองรั่วไหลอีกด้วย สาม ติดหิ้งพระเหนือประตูทางเข้า ซึ่งบริเวณประตูทางเข้าถือเป็นส่วนที่มีการเดินเข้าออกกันบ่อยครั้งเนื่องจากหิ้งพระควรอยู่ในบริเวณที่เงียบสงบและมีความเชื่อตามหลักฮวงจุ้ยอีกว่าหากติดตั้งหิ้งพระอยู่เหนือประตูทางเข้าจะส่งผลให้ผู้ที่อยู่อาศัยมีแต่ความวุ่นวายไม่สงบสุข สี่. ติดตั้งหิ้งพระภายในห้องนอนซึ่งการมีให้ติดตั้งหิ้งพระภายในห้องนอนนั้นเนื่องจากอาจมีการกระทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นการเปลี่ยนเสื้อผ้าและอื่นๆเป็นต้นซึ่งถือเป็นสิ่งที่ไม่มงคลอย่างยิ่งแต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ควรหาฉากมากั้นด้วยนะเพื่อปิดบังหรือไม่ให้เห็นแต่ก็ควรระวังในเรื่องของการจัดวางเตียงซึ่งไม่ควรหันปลายเท้าไปทางหิ้งพระเพราะเท้าถือเป็นของต่ำส่วนพระคือของสูงที่ควรเคารพบูชานั่นเองนะครับข้อห้าการหันหน้าหิ้งพระไปทางทิศตะวันตกโดยตามหลักฮวงจุ้ยแล้วการหันหน้าพระไปทางทิศเหนือทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั้นถือเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่ผู้ที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินและการงานนะครับสำหรับทิศที่ต้องห้ามที่ไม่ควรหันหน้าพระไปนั้นก็คือทิศตะวันตกเพราะมีความเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตตกต่ำไม่เจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับและหกการติดตั้งหิ้งพระไม่ควรเอียงหรือเกิดการชำรุดสำหรับการติดตั้งหิ้งพระบริเวณผนังควรจะวัดระดับให้ดีๆไม่ควรจะเอียง หรือควรมีการตรวจวัดว่าหิ้งพระนั้นมีการชำรุดเสียหายหรือไม่หากมีการชำรุดก็ควรทำการแก้ไขให้เรียบร้อยเพราะตามหลักฮวงจุ้ยนั้นมีความเชื่อกันว่าหากมีการชำรุดเสียหายจะทำให้ผู้อยู่อาศัยเกิดการแตกหักกันนะครับคราวนี้เรามาดูการตั้งองค์พระตามหลักฮวงจุ้ยกันนะครับหากท่านอยากเสริมดวงด้านใดให้ตั้งองค์พระหันหน้าไปทางทิศนั้นได้เลยนะเมื่อเราสามารถกำหนดตำแหน่งของห้องพระที่เหมาะสมได้แล้วการเลือกตำแหน่งตั้งพระพุทธรูปตามหลักฮวงจุ้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันโดยทิศที่เหมาะสมในการตั้งพระพุทธรูปได้แก่ทิศเหนือและทิศตะวันออกซึ่งจะช่วยเสริมดวงชะตาและนำพาโชคลาภมาสู่ผู้อยู่อาศัยโดยสามารถพิจารณาได้ตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตั้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศนี้เป็นทิศเศรษฐีหากประกอบการงานทำมาค้าขายใดๆก็จะทำให้เจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้น สอง ตั้งหันหน้าพระไปทางทิศตะวันออกทิศนี้เป็นทิศราชาจะประกอบการงานใดๆก็จะเจริญใหญ่โต สมความตั้งใจทุกประการนะครับ สาม ตั้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศนี้เป็นทิศปฐม นับว่าเป็นทิศที่ไม่เหมาะสมกับการตั้งพระ เนื่องจากทำอะไรจะไม่ค่อยเจริญ ลาภผลตกต่ำ และแค่พอมีพอใช้ สี่ ตั้งพระหันหน้าไปทางทิศใต้ ทิศนี้เป็นทิศจันทาน ทำอะไรก็ติดขัด ยากลำบาก หากว่ามีการลงทุน ก็มักได้ผลประโยชน์ไม่ค่อยคุ้มค่า ข้อ ห้า ตั้งพระให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศนี้เป็นทิศวิปฏิสาร งานการที่ทำอยู่จะมีแต่ความเดือดร้อนยุ่งยาก ซ้ำยังส่งผลกระทบมาสู่ครอบครัว รวมถึงเพื่อนบ้านด้วย หก ตั้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ทิศนี้เป็นทิศกาลกินี ไม่ว่าจะทำการสิ่งใด ก็จะเกิดลังเลใจ ไม่เป็นมงคล อาจเกิดภัยอันตรายร้ายแรงกับคนภายในบ้าน ซึ่งควรหลีกเลี่ยงทิศนี้อย่างเด็ดขาดนะครับ เจ็ด ตั้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศนี้เป็นทิศอุทธัจจะ ไม่ว่าท่านจะทำงานสิ่งใด ผลงานก็ไม่แน่นอน ไม่ได้ผล และแปด ตั้งพระหันหน้าไปยังทิศเหนือ ทิศนี้เป็นทิศมัชฌิมาปฏิปทา จะทำงานใดๆ ผลงานจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง คือไม่ดีไม่ร้ายนั่นเองนะครับ เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ